อันนี้ฝั่งทางคำตะกา เขาเจ้าเอสะพานข้ามห้วย ตะกี้ห้วยอันนี้เขาเจ้ากัดเอาป่า ยามน้ำขึ้นเขาก็สิ เอาด่างมากัน คู่มือนี่เขาเจ้าบ่ให้เฮ็ด อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด เออพี่น่ะผักเกษตร เก็บผักเกษตรบ่กินบ่น้องมื้อนี้ หลายแท้บัดนี้ผักเกษตร ทางสะพาน เสียงคนก็เจ้าความขี่มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง <coughs> บรรยากาศดี ร่มรื่น โอ้เขาเจ้าผูกไว้เนาะอันนี้ผักเกษตร ผูกเชือกไว้ นี่ ล้ามไว้